ครับ วันนี้ก็วันเสาร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองห้าหกหก นะครับ บี ที ซี อยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพันยี่สิบ ครับผม Ethereum หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า ครับ วันนี้ก็เหรียญขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับผม การซื้อบิตคอยน์เข้าเยอะมากครับ แรงซื้อสำหรับช่วงนี้นะครับ น่าจะเป็นตลาดกระทิงแล้วนะครับผม Bitkub อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดสามหก ครับ เอ็กซ์ อาร์ พี สิบสองจุดเก้าแปด บี ซี เอช สี่พันหกร้อยห้าสิบสองจุดหกหก ยู เอส ดี ที สามสิบสามจุดแปดสาม B บี เอ็น บี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด เอ็กซ์ แอล เอ็ม สองจุดเก้าเก้า เอ ดี เอ สิบเอ็ดจุดเก้าสี่ แวน เก้าจุดเจ็ดเจ็ด โอ เอ็ม จี ห้าสิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง ซิล ศูนย์จุดเก้า เอส เอ็น ที ศูนย์จุดเก้าห้า ซี วี ซี สามจุดเจ็ดห้า แอล ไอ เอ็น เค สองร้อยสี่สิบห้าจุดหกเจ็ด ไอ โอ เอส ที ศูนย์จุดสามเจ็ด แซด อาร์ เอ็กซ์ แปดจุดหนึ่งเก้า เค เอ็น ซี ยี่สิบห้าจุดห้าห้า เอ บี ที สี่จุดเจ็ดสอง มานา ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด ซี ที ซี เอ็กซ์ ซี เก้าจุดศูนย์สี่ ซิก หนึ่งจุดห้า เจฟิน สิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง พาว หกจุดสี่ห้า ด็อกคอย สองจุดหก ที อาร์ เอ็กซ์ สองจุดสองแปด ดี เอ ไอ สามจุดสี่ สามสิบสี่จุดสอง ยู เอส ดี ซี สามสิบสามจุดเจ็ดหก บี ยู เอส ดี สามสิบสามจุดเจ็ดเก้า บี เอ ที แปดจุดเจ็ดหก เอ็ม เค อาร์ สองหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบหกจุดเก้าห้า อี เอ็น เจ สิบสี่จุดเจ็ดห้า บี เอ เอ็น ดี หกสิบสองจุดหกสาม เค เอส เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่จุดหกหนึ่ง ดี โอ ที สองร้อยยี่สิบสี่จุดห้าเจ็ด เอ็น อี เอ อาร์ เจ็ดสิบสามจุดเก้าเก้า เอส ซี อาร์ ที ยี่สิบสี่จุดหกเจ็ด จี แอล เอ็ม แปดจุดหกแปด วาย เอฟ ไอ สามแสนเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ยู เอ็น ไอ สองร้อยยี่สิบสองจุดสามเก้า เอ เอ วี อี สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าจุดสองสาม เอ แอล พี เอช เอ สามจุดเก้าสี่ โอ ซี อี เอ เอ็น สิบสี่จุดเจ็ดเก้า เอส เอ็น เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสามจุดหนึ่งเจ็ด เอส เอ เอ็น ดี ยี่สิบสามจุดหกเจ็ด บี เอ แอล สองร้อยสามสิบสามจุดหกแปด ซี อาร์ วี สามสิบสี่จุดแปดสี่ จี อาร์ ที ห้าจุดสี่เก้า แมทริก สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก เอ เอ็กซ์ เอส สามร้อยสิบเอ็ด ซูชิ สี่สิบสองจุดแปดหนึ่ง ไอ แอล วี สองร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่สี่ ดี วาย ดี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยจุดเจ็ด อี เอ็น เอส ห้าร้อยสิบ กาล่า หนึ่งจุดห้าหก จี ที หนึ่งแปดสองจุดสี่สอง แอล วาย เอ็กซ์ อี สามร้อยสิบ ซี แซด ซี เอช แซด สี่จุดสองสอง จี เอฟ สามจุดสามเจ็ด โซ เจ็ดร้อยหกสิบจุดศูนย์สาม เอ วี เอ เอ็กซ์ หกร้อยหกจุดแปดเก้า เอฟ ที เอ็ม สิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ลูน่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่หก เอ พี อี หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดศูนย์สี่ เอช บี เอ อาร์ สองจุดสองสอง แอล อาร์ ซี สิบสองจุดสาม จี เอ แอล หกสิบสี่จุดสอง โอ พี เก้าสิบหกจุดห้า อะตอม สี่ร้อยสี่สิบสี่จุดหนึ่ง แอล ดี โอ เก้าสิบเอ็ด เอส ที จี ยี่สิบเจ็ดจุดสี่แปด เอ เอ็กซ์ แอล ยี่สิบสองจุดสามสาม เอฟ แอล โอ ดับเบิลยู สามสิบหกจุดเจ็ดหก เฟดประกาศอัดฉีดเงิน สามแสน ดอลลาร์ สามแสนล้านดอลลาร์เข้าสู่ระบบมากที่สุดในรอบสามปี เมื่อวานนี้เฟดได้มีการเปิดเผยรายงานงบดุลที่เพิ่มมากขึ้นมากถึง สามแสน ดอลลาร์ ซึ่งไม่แน่ว่าการที่งบดุลของเฟดที่เพิ่มขึ้นมาในครั้งนี้เป็นการเพราะที่การเฟดทำ คิว อี ไม่แน่ว่าการเพิ่มของงบดุลของเฟดในครั้งนี้อาจส่งผลให้ราคาบิตคอยน์พุ่งขึ้นไปยืนอยู่ระดับราคาก่อนที่จะทำ คิว ที ของเฟด โดยการทำ คิว ที ครั้งแรกที่มีผลกระทบต่อราคาบิตคอยน์อย่างมากนั้นคาดว่าคาดน่าจะเป็นในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ท้ายปีที่ราคาบิตคอยน์ได้ปรับฐานลงมา หลังจากพุ่งทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์เพราะในช่วงนั้นเฟดเริ่มเป็นกังวลกับอัตราเงินเฟ้อที่สูงเพิ่มมากขึ้นแล้ว สาเหตุนี้จึงทำให้เฟดต้องดำเนินตามนโยบายขั้นเด็ดขาดในการปรับขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อที่สูงขึ้น สิ่งนี้ทำให้ความสนใจของบิตคอยน์ลดลงเพราะท่าทีที่เข้มงวดของเฟด และเป็นไปได้หลังจากงบดุลของเฟดเพิ่มสูงขึ้นล่าสุดนี้จะทำจะช่วยทำให้ราคาบิตคอยน์พุ่งกลับขึ้นไปในจุดที่มันควรจะอยู่ในช่วงระดับระดับราคา สี่หมื่น ดอลลาร์อีกครั้ง คิว อี คืออะไร มาตรฐาน คิว อี เป็นมาตรฐานที่มักจะถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในยามที่เกิด ช่วงวิกฤตทางการเงินของสหรัฐ โดยหาก ดอกเบี้ยมีอัตราต่ำเกินไป หรือต้องการจะลดดอกเบี้ยลง จึงจำเป็นต้องทำ คิว อี เพื่อ ช่วยฟื้นฟูสภาพเศรษฐกิจขึ้นมา แต่จำต้องแลกกับตัวเลขในงบดุลที่เพิ่มขึ้น ก่อนหน้านี้ในปี สองพันยี่สิบสอง เฟดได้ทำ คิว อี คิว ที ก็คือการที่เฟด จะลดสภาพคล่องของตลาดธนบัตร ซึ่งจะทำให้จำนวนตัวเลขลดลงนั้นหมายความว่าการ ลงทุนนั้นอาจไม่ใช่คำตอบสำหรับ นักลงทุนสายเก็งกำไร ซึ่งแน่นอนว่าการทำ คิว ที ของเฟดนั้น คิว ที แบบอ้อม อย่างการปรับขึ้นดอกเบี้ยก็ไม่ใช่ผลดีสำหรับตลาดคริปโตสักเท่าไหร่ ในช่วงปีที่แล้วที่เฟดทำรวม กับวิกฤตต่างๆในตลาดคริปโตในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง นั้นทำให้ราคาบิตคอยน์ร่วงดิ่งไปที่ระดับ ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ ครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ค่อยมาอัปเดตข่าวสารกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผม ขอบคุณครับ